สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูนะคะว่าในครัวเราเตรียมอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เปิดร้าน เออเปิดครัววันแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ของวันนี้ค่ะ วันนี้ครัวเปิดแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ทอดเฟรนช์ฟรายค่ะ หม้อนี้ก็จะเป็นหม้อทำซุปนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ไข่เตรียมไว้ทอด เดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> เดี๋ยวมาดูฝั่งด้านนี้กัน อันนี้ก็จะเป็น sausage roll นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นเนื้อ เป็นเนื้อหมูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำสำหรับ vegetarian นะคะ ของ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ อาหารเจค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับท่านที่กินเจนะคะ เราจะมีเสิร์ฟเป็นตัวนี้ แล้วก็ sausage roll แบบเป็นเจค่ะ อันนี้เขาเรียกควีตนะคะ แล้วก็สำหรับตรงนี้ก็คือกล่องค่ะ ครัวของเราจะจะจะเสิร์ฟแบบว่า take away นะคะ แบบว่ากินกินในร้านไม่ได้นะคะ ต้องแบบสั่งกลับบ้าน สั่งเป็นกล่องแล้วก็ไปเดินทัวร์เดินดูอะไรรอบๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะทำเป็นแซนด์วิชค่ะ แซนด์วิชของเราจะมี แซนด์วิชของเราจะมีเป็นไส้กรอกค่ะ แล้วก็เบคอนนะคะ เบคอนจะอยู่ในตู้ร้อน ตู้ที่เก็บความร้อนนะคะ แล้วก็อันนี้คือเมนูอาหารของเรานะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ จะมี jacket potato ด้วยนะคะ ก็จะมีมันฝรั่ง แล้วก็สลัดต่างๆนะคะ มาฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นซอสต่างๆค่ะ เอาไว้ใส่ใส่ไปกับ sausage roll นะคะ ค่ะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ